สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์เช้าว,วันศุกร์ที่26กันยายนนะครับเมื่อคืนนี้ผมเห็นในราชกิจจานุเบกษาฉบับลงวันที่23กันยาเมื่อ2วันก่อนได้ตีพิมพ์คำพิพากษาของสารรัฐธรรมนูญฉบับเต็มที่ให้แพทองทานชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีคลิปเสียงหลุด สนทนาระหว่างแพรทองทานกับหุนเซนแห่งกัมพูชาเป็นฉบับเต็มที่ควรจะจารึกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองและเมื่อผมเห็นฉบับเต็มก็เลยย่อจับประเด็นหลักเพื่อจะมาย้ำเตือนว่าคำพิพากษาของสารธรรมนูนนั้นเป็นเช่นไรเพราะว่ามันจะเป็นฉาก บทสำคัญบทเรียนสำหรับคนไทยทั่วประเทศและก็เป็นการเมืองที่ต้องเป็นบทเรียนสำหรับทุกๆฝ่ายในคำประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่23กันยานั้นคือคำพิพากษาของศาลร,รัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยที่17ทับ2อวันที่29เดือนสิงหาคมพุทธศักราช2 5 1 8ระหว่างประธานอุฒิสภาผู้ร้องกับนางสาวแพรทองตาชินวัฒนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องใครที่ไม่มีเวลาอ่านทั้งหมดจะสรุปโดยให้อาจารย์เอไปอ่าน P.D.F. อย่างละเอียดเนี่ยเพื่อที่จะมาสรุปประเด็นหลักให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมนั่งอ่านอย่างละเอียดเช่นเดียวกันซึ่งในคำพิพากษาของศาลช่วงสำคัญที่สุดคือประเด็นว่าผู้ถูกร้องมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูนมาตรา160วงเล็บ5หรือไม่นั้นศาลบอกว่าพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของฝ่ายบริหารมีฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาลผู้ถูกร้องเปรียบเสมือนเป็นบุคคลที่มีสองสถานะตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งสถานะที่หนึ่งในฐานะประชาชน ที่มีเสรีภาพในการกระทําภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรม,มนูญส่วนอีกสถานะหนึ่งในฐานะนายกรัฐม,มนตรีซึ่งจะต้องถูกจํากัดเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายบัญญัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความมั่นคงของประเทศรัฐบาลในฐานะฝ่ายบริหารมีหน้าที่ดูแลรักษาผลประโยชน์ของประเทศเหนือผลประโยชน์ส่วนตัว การบริหารราชาการแผ่นดินไม่ใช่การบริหารกิจการส่วนตัวข้อ,อนี้สําคัญนะครับประโยคนี้การบริหารราชาการแผ่นดินไม่ใช่การบริหารกิจการส่วนตัวตําแหน่งนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารและเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการติดต่อกับนานาประเทศมีหน้าที่และอํานาจกําหนดนโยบายการบริหารประเทศและมีหน้าที่ปกป้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศอธิปไตยเหนือ ดินแดนรวมทั้งปกป้องศักดิ์ศรีเกียรติภูมิประเทศนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจบริหารเพื่อบริหารงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนดังนั้นเมื่อข้อท็จจริงรับฟังได้ว่าผู้ถูกร้องสนทนากับสมเด็จหุ่นเซนในเรื่องที่เกี่ยวกับการเปิดปิดด่านบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา การสนทนาดังกล่าวแม้จะกระทําในช่วงเวลาส่วนตัวเวลาส่วนตัวของผู้ถูกร้องและผู้ถูกร้องเรียกว่าเป็นการเจรจาแบบส่วนตัวแต่ในคำพิพากษาบอกแต่เนื้อหาของการสนทนามีสาระสําคัญเกี่ยวกับการขอให้เปิดด่านบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอันเป็นความมั่นคงของประเทศไม่ใช่การสนทนาในเรื่องส่วนตัวทั่วไป ไม่ใช่เรื่องสนทนาทั่วไประหว่างผู้ถูกร้องกับสมเด็จฮุนเซนกรณีไม่ใช่การกระทําส่วนตัวในฐานะประชาชนละหากแต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งผู้ถูกร้องต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยประเด็นนี้ที่น่าสนใจอีกตอนหนึ่ง คือเมื่อพิจารณาถ้อยคําที่ผู้ถูกร้องใช้ในการสนทนาประกอบกับบริบทของการสนทนาตามคลิปเสียงทั้งหมดในส่วนที่กล่าวถึงแม่ทัพภาคสองวงเล็บพลตัวบุญศินภ์ไกลางซึ่งผู้ถูกร้องชี้แจงและเบิกความว่าเป็นการใช้เทคนิคการเจรจาแบ่งแยกปัญหาออกจากตัวบุคคลเพื่อแยกบทบาทฝ่ายบริหารออกจากฝ่ายความมั่นคงโดยมุ่งหมายจะลดความตึงเครียด ระหว่างกันนั้นสารบอกว่าเห็นว่าผู้ถูกร้องกล่าวถึงตนเองกับสมด็จฮุนเซนรวมกันเป็นฝั่งหนึ่งซึ่งเรียกว่าเราและกล่าวถึงแม่ทัพภาคที่สองซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้ถูกร้องว่าเป็นคนของฝั่งตรงกันข้ามกับเราคำว่าเราตรงนี้แหละที่มันชัดเจนสําหรับสารว่าเห็นไหมแปลว่าแพทองทานบอกว่าฮุนเซนกับแพทองทานอยู่ข้างเดียวกัน ส่วนและกล่าวถึงแม่ทัพภาคสองซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเรารวมทั้งตำหนิแม่ทัพภาคสองว่าผู้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติการที่ผู้ถูกร้องซึ่งมีฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยและเป็นผู้บังคับบัญชาของแม่ทัพภาคสองกล่าวถ้อยคําดังกล่าวต่อสมเด็จหุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งผู้ถูกร้องชี้แจงและเบิดความว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญทางการเมืองที่มีอิทธิพลขับเคลื่อนประเทศกัมพูชาและมีความสัมพันธ์เป็นบิดาของนายฮุนมันเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดในช่วงเวลาที่ไทยกำลังมีปัญหาด้านชายแดนกับกัมพูชาคำพิพากษาบอกว่าพฤติการดังกล่าวย่อมเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า มีการแบ่งข้างเชิงความคิดด้านความมั่นคงของประเทศเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเกิดความไม่เป็นเอกภาพระหว่างรัฐบาลกับกองทัพถ้อยคำที่ผู้ถูกร้องกล่าววินยูชนสารชกาวินยูชนย่อมเข้าใจได้ว่ามีลักษณะเป็นการแสดงถึงความอ่อนแอทางการเมืองภายในประเทศให้กัมพูชา ซึ่งเป็นประเทศคู่ขัดแยง้งทราบหากถูกเผยแพร่ออกไปถึงกัมพูชาจะเป็นการเปิดช่องให้ฝ่ายกัมพูชานำข้อมูลดังกล่าวมาใช้แทรกแซงกิจการภายในของประเทศได้และในบทคำิภิปษามมีการที่ทาง นาทองตันอ้างถึงสายด่วนผู้นำ leader to leader hotline พูดถึง principal negotiation พูดถึง interest based ที่อ้างว่านี่เป็นหลักการเจรจาใช้คำว่าหลักการเจรจาเชิงผลประโยชน์ซึ่งในคำพิพากษาของศาลนั้นก็บอกว่า กรณีเป็นเรื่องที่ผู้ถูกร้องคือคุณแพทองทานประสงค์จะใช้ช่องทางการเจราจาทั้งที่เป็นการทางการและไม่เป็นทางการควบคู่กันไปสำหรับการเจราจาอย่างไม่เป็นทางการนั้นไม่ว่ากระทรวงต่างประเทศจะกำหนดหลักเกณฑ์ขั้นตอนและวิธีการเจราจาไว้หรือไม่และไม่ว่าผู้ถูกร้องจะใช้เทคนิคการเจราจาแบบใดก็ตามแต่เมื่อผู้ถูกร้องสนทนาในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้ถูกร้องต้องปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญมาตราสามวรสองที่บัญญัติไว้ว่าคณะเัิมตรีต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศและความผาสุกข,ของประชาชนและมีรายละเอียดมาตราอื่นๆนะครับแต่ที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งที่ศาลอ้างในคำพิพากษา การที่ผู้ร้องใช้ถ้อยคาว่าให้ท่านหุนเซนเห็นใจหลานหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้วจริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้จะโพสต์หรืออย่างไรก็ได้ให้ท่านหุนเซนแนะนำก็ได้เหมือนกับว่าต้องเป็นการตกลงร่วมกันเพราะตอนนี้อิงกำลังโดนหนักมากเลย พร้อมค่ะคือเราเปิดให้อยู่แล้วพี่หวดแต่ต้องเป็นการบอกว่าเราตกลงร่วมกันว่าเราเปิดเพราะไม่ฉะนั้นถ้าอิงยอมยอมยอมหมดอิงก็จะโดนเพราะว่าตอนนี้มันเลยมาถึงเรื่องก่อนด่านเรื่องก่อนด่านแล้วและอีกประโยคหนึ่งถ้าท่านฮุนเซนอยากได้อะไรก็ให้บอกจะได้คุยกันได้ตกลงกันได้เพราะบางที ที่ท่านโพสต์ Facebook ออกมาตอนนี้รัฐบาลสันคลอนที่สุดแล้วค่ะตั้งแต่อิงเป็นนายกมาก็คือเรื่องกัมพูชานี่แหละซึ่งอิงไม่ยอมไม่ออกมาตอบโต้อะไรทั้งสิ้นเพราะอิงก,ก็รักและเคารพท่านเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าท่านจะเอาอะไรจริงๆให้บอกอิงได้เลยยกหูบอกก็ได้อันไหนไม่เป็นข่าวก็คือไม่เป็นข่าวอีกประโยคหนึ่งที่สาร อ้างไว้ในคำพิพากษาจะไปคุยกับกลาวหมดูแล้วขอคอนเฟิร์มกลับมาเพราะเดี๋ยวจะคุยกับกองทัพก่อนแต่ก็แต่เดี๋ยวเราก็จะสั่งไปเลยแต่ว่าอิงรอให้มันร้อยเปอร์เซ็นแล้วค่อยแจ้งกลับมาดีกว่าเพราะไม่อยากจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็น์และบอกท่านก่อนแต่ว่าจริงๆก็จัดการได้ค่ะนี่สารบอกว่าเห็นว่าถ้อยคำดังกล่าวลักษณะเป็นการขอ ให้สมเด็จฮุนเซนเห็นใจช่วยเหลือผู้ถูกร้องในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนื่องจากผู้ถูกร้องกําลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการจัดการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างหนักจากประชาชนในประเทศจนทําให้เสถียรภาพรัฐบาลผู้ถูกร้องมีความสั่นคลอนแต่เพราะผู้ถูกร้องมีความสัมพันธ์อันดีเป็นการส่วนตัวกับสมเด็จฮุนเซนจึงไม่ตอบโต้โดยผู้ถูกร้องโนมนาว ให้มีการเปิดด่านพร้อมกันในลักษณะที่เป็นการตกลงร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนื่องจากหากผู้ถูกร้องยินยอมตามข้อเรียกร้องของสมเด็จฮุนเซนผู้ถูกร้องจะถูกพา์วิจารณ์อย่างหนักขึ้นนอกจากนี้ผู้ถูกร้องยังแสดงท่าทียอมตนหรือยอมจำนวนล่วงหน้าให้สมเด็จฮุนเซนเสนอความต้องการให้ผู้ถูกร้องทราบและผู้ถูกร้องยินดีจะดําเนินการให้อย่างไม่มีเงื่อนไขหรือกําหนดขอบเขต ของการเจราจาต่อรองโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศหรือรักษาจุดยืนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติอันจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศแต่กลับเปิดช่องให้ฝ่ายกัมพูชาสามารถหยิบยืน่นข้อเรียกร้องใดๆต่อฝ่ายไทยได้ตามความต้องการนี่เป็นเหตุผลที่ทางศาลท่านตัดสินว่านี่คือ ความผิดที่ต้องถือว่าผิดเรื่องของจเจริยธรรมอย่างร้ายแรงดังนั้นจึงเป็นที่มาของคำพิพากษานี้รายละเอียดของทิติพิมพ์อยู่ในเอกสารราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่23สองวันที่ผ่านมาจึงเป็นหลักฐานอีกด้านหนึ่ง ดังนั้นอาจจะไม่มีประเด็นใหม่แต่ว่าเป็นถ้อยคำเป็นคำอธิบายและเหตุผลทางกฎหมายและการพิจารณาทั้งฝ่ายผู้ร้องและผู้ถูกร้องเอกสารทั้งปวงนี้ปรากฏอยู่ในคำพิพากษานี้อย่างน่าสนใจผมเชื่อว่าก็เป็นกรณีศึกษาอีกกรณีหนึ่งเรื่องการเมือง เรื่องระหว่างประเทศเรื่องทัศนคติของผู้บริหารเนี่ยที่มีต่อความสัมพันธ์ระหว่างส่วนตัวระหว่างตนเองกับผู้นำต่างประเทศกับผลประโยชน์ของชาติตรงนี้คือหลายมีหลายคำหลายอย่างที่ในสารชีวัยค่อนข้างชัดเจนและมีการใช้ศัพท ซึ่งอธิบายถึงคำว่า Honesty และ Integrity ซึ่งตรงนี้แหละที่ผมคิดว่านักการเมืองต้องจะหนักมากๆเพราะว่าแค่บอกว่าซื่อสัต์สุจริตอาจารย์มองว่าอ้าวก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่แล้วแล้วอ้างว่าเป็นเจตนาที่ดีต่อบ,บ้านเมืองบอกว่าไม่มีเจตนาแต่การกระทำเนี่ยมันสอไปในทางที่พูดถึงคำว่า Honesty กับ Integrity ความหมายมันลุ่มลึกแต่ว่าในประเด็นนี้สารตัดสินเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมเป็นหลักจึงนำมาซึ่งความข้อสรุปที่ทำให้เปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีและเราเข้ามาสู่รัฐบาลใหม่ของกุณอนุทินซึ่งวันที่29กับ30กันยานี้ รัฐบาลอนุทินก็จะเสนอถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาช่วงเปลี่ยนผ่านนี้คดีนี้เป็นคดีที่บอกกล่าวกับนักการเมืองประชาชนคนไทยทุกคนครับว่าเราต้องเข้าใจคำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ซึ่งในกรณีนี้สารบอกว่านั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นสำคัญคือเรื่อง ละเมิดฝ่าฝืนจะเริยธรรมอันร้ายแรงจะเริยธรรมนี่อาจจะฟังดูกว้างแต่ว่าพอไปวัดจากพฤติกรรมถ้อยคำท่าทีนี่แหละก็เข้าข่ายอย่างที่เห็นฉะนั้นอาจารย์เอไปอ่านทั้งหมดสรุปให้เราฟังสันส้นๆเพื่อจะได้เข้าใจกันถูกต้องตรงตามเนื้อหารครับอาจารย์เอครับ ได้เลยครับค right, ุณส and so ุทธิชัยเรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยนะครับกับคําวินิจฉัยที่ต้องบอกว่าสะเทือนประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยทีเดียวคือการที่สารรัฐรมนูญสั่งปลดนายกรัฐมนตรีที่ยังอยู่ในตําแหน่งแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันเริ่มต้นมาจากโทรศัพท์แค่สายเดียวเท่านั้นเองครับ คือเรื่องมันเกิดขึ้นช่วงกลางปี2,568นะครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหทั่วทั้งประเทศนี่ต้องหันมาฟังกันเลยเมื่อมีคลิปเสียงสนทนาลับหลุดออกมาเป็นเสียงของนายกรัฐมนตรีที่คุยกับผู้นำต่างชาติแล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลยครับว่าโทรศัพท์สายเดียวเนียนะจะค้นลมรัฐบาลได้จริงๆเหรอแล้วในคลิปเสียงที่ว่าเนี่ยนะครับประโยคเด็ดเลยคือประโยคนี้ครับ ไม่อยากให้อังเกลไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราแล้วที่น่าตกใจก็คือคนที่ท่านนายกแพทองทานพูดถึงว่าเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือผู้บัญชาการทหารของไทยเราเองนะครับแล้วท่านไม่ได้พูดกับคนในรัฐบาลนะแต่กําลังพูดอยู่กับผู้นําของประเทศเพื่อนบ้านแล้วมันก็มีอีกประโยคนึงครับที่สําคัญไม่แพ้กันเลยก็คือประโยคที่ว่าถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้คือต้องย้ํานะครับว่า คำพูดนี้ไม่ได้พูดกันเล่นๆในสถานการณ์ปกติแต่มันเกิดขึ้นตอนที่ชายแดนกำลังตึงเครียดสุดๆเลยแล้วข้อเสนอแบบนี้ล่ะครับที่กลายมาเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัดตัวในคดีนี้และนี่อาจจะเป็นประโยคที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองมากที่สุดนะครับการรับประกันว่าถ้าคุยกับอิงสองคนมันไม่มีหลุดอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายมันก็หลุดออกมาจนได้ แล้วคำมั่นสัญญาเรื่องความลับเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปแต่กลายเป็นเหมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟเลยครับจุดชนวนพายุทางการเมืองแล้วก็ทางกฎหมายครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประ <s> วัติศาสตร์บ้านเราเลยทีนี้เรา,เ <S <s เรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันดูนะคบว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วขนาดไหนคือเริ่มจากปลายเดือนพฤษภามีการประทะกันที่ชายแดนช่องบกจากนั้นกลางเดือนมิถุนาการประชุมเพื่อแก้ปัญหาก็ล้มเหลว แล้ววันเดียวกันนั้นเองครับนายกแพทองทานก็โทรศัพท์สายที่ว่านี้ไม่กี่วันต่อมา18มิถุนาคลิปเสียงหลุดว่อนเน็ตเลยครับแล้วพอเข้าเดือนกรกฎาวันที่หนึ่งเลยสอวอ36คนก็ยื่นเรื่องศาลศาลร,รับฟ้องแล้วก็สั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีคือถ้าดูดีๆนะครับจากเหตุประทะเล็กๆเ,เนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณเดือนครึ่งเท่านั้นเองเรื่องมันลุกลามบานปลายกลายเป็นวิกฤตระดับชาติไปเลยเอาล่ะครับ พอคลิปเสียงหลุดออกมาแบบนั้นแน่นอนว่ามันก็เกิดแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในสภาเลยทันทีสมาชิกวุฒิสภา36ท่านเนี่ยก็ได้รวมตัวกันยื่นคำร้องต่อสารรัฐมนูญครับประเด็มที่พวกท่านชี้เนี่ยมันหนักหนามากนะครับคือเขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่การตัดสินใจที่ผิดพลาดนะแต่เป็นการละเมื่จริยธรรมในฐานะผู้นำประเทศอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว แล้วถ้าเราไปดูในรายละเอียดของคำร้องนะครับมันมีหลายประเด็นมากเลยไม่ว่าจะเป็นการไปเจราจาเรื่องความมั่นคงของชาติกันแบบลับๆเป็นส่วนตัวการพูดบั่นทอนกองทัพตัวเองโดยเรียกแม่ทัพภาคที่2ว่าเป็นฝั่งตรงข้ามไหนจะเรื่องที่ไปเสนอตัวว่าจะจัดการให้ทุกอย่างกับต่างชาติอีก คือทั้งหมดเนี่ยมันถูกมองว่าเป็นการเอาสเสถียรภาพทางการเมืองของตัวเองมาอยู่เหนือผลประโยชน์แล้วก็ศักดิ์ศรีของชาติซึ่งมันก็ไปขัดกับรัฐธรรมนูญเต็มๆเ,เลยครับดังนั้นหัวใจของข้อกล่าวหาทั้งหมดมันก็เลยไปจบที่คําถามเดียวเลยครับว่าท่านนายกได้เอาผลประโยชน์ส่วนตัวมาวางไว้เหนือผลประโยชน์ของชาติใช่หรือไม่ทีนี้เรามาฟังฝั่งจําเลยกันบ้างนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้มันมีอีกมุมหนึ่งเสมอทีมทนายของท่านนายกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าคลิปเสียงนั้ไม่ใช่ของจริง แต่สิ่งที่เขาสู้กลับก็คือการตีความครับเขาบอกว่าบทสนทนาทั้งหมดที่ได้ยินกันเนี่ยมันมีความหมายอีกแบบหนึ่งเลยแบบที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับที่ฝ่ายผู้ร้องกล่าวหา แล้วหลักที่ทีมทนายเอามายึดเป็นแกนหลักในการต่อสู้คดีเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าการเจรจาเชิงหลักการหรือ principal negotiation พูดง่ายๆก็คือมันเป็นกลยุทธ์การเจรจาที่ไม่ได้เนนการเอาชนะแต่เน้นหาผลประโยชน์ร่วมกันพยายามแยกตัวคนออกจากปัญหาเพื่อหาทางออกที่วินวินทั้งสองฝ่ายดังนั้นทีมทนายก็เลยอ้างว่าคาพูดทุกคําของท่านนายกในคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นแค่กลยุทธ์การเจรจาที่ซับซ้อนไม่ใช่การยอมจํานวนหรือยอมอ่อนข้ออะไรเลย แล้วข้อโต้แย้งของฝั่งนายกก็คือแบบนี้ครับเขาบอกว่าการโทรศัพท์ครั้งนั้นน่ะเป็นการทูดแบบหลังบ้านเพื่อลดความตึงเครียดนะส่วนที่พูดว่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นแค่เทคนิคการเจรจาเพื่อแยกคนออกจากปัญหาการเสนอว่าจะจัดการให้ก็เป็นวิธีล้วงความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่ายแล้วที่สําคัญคือท่านนายกก็ไม่เคยตกลงทําตามข้อเรียกร้องของกัมพูชาเลยแถมยังเอาเรื่องทั้งหมดไปรายงานให้ทีมความมั่นคงฟังในวันรุ่งขึ้นอีก ซึ่งพอเอาข้อโต้แย้งทั้งหมดเนี้ยมาวางเทียบกับข้อกล่าวหาเราก็จะเห็นภาพที่มันต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับจากเหตุการณ์เดียวกันแทๆ้ๆนี่ยแหละครับมันคือภาพที่สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยฝั่งหนึ่งมองว่านี่คือการบั่นทอนกองทัพ อีกฝั่งบอกว่าเป็นแค่กลยุทธ์สร้างสัมพันธ์ฝั่งนึงบอกว่าเสนอเช็คเปล่าให้ต่างชาติอีกฝั่งบอกเป็นเทคนิคหาข้อมูลคือทุกอย่างมันตีความได้สองด้านหมดเลยแล้วนี่ก็คือโจทย์ใหญ่ที่ศาลต้องตัดสินให้ได้ครับว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นมันคือการทรยศต่อหน้าที่หรือเป็นสุดยอดศิละปะก,การทูตกันแน่เอาละครับ หลังจากที่สารได้ฟังเหตุผลจากทั้งสองฝั่งจนครบท้วนแล้วทั้งประเทศก็แทบจะหยุดหายใจเพื่อรอฟังเลยนะครับแล้วในที่สุดวันที่29สิงหาคมปี2568าคำวินิจฉัยจากสารรัฐธรรมนูญก็ออกมาครับและคำวินิจฉัยนั้นก็คือความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงครับชัดเจนสารวินิจฉัยว่ามีความผิดจริงซึ่งผลก็คือ ท่านนายกต้องพ้นจากตำแหน่งในทันทีและคำตัดสินนี้ถือเป็นที่สิ้นสุดครับแต่ว่าการที่นายกต้องพ้นจากตำแหน่งเนี่ยมันเป็นแค่ปลายทางนะครับสิ่งที่สำคัญกว่านั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาวิเคราะห์กันต่อก็คือเหตุผลเบื้องหลังคำตัดสินของศาลครับเพราะว่าเหตุผลตรงนี้แหละที่มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานที่ทรงพลังมากๆสำหรับผู้นำประเทศของเราในอนาคตทุกคนเลยแล้วศาลให้เหตุผลว่ายังไงบ้างคือศาลมองว่า หเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวครับเพราะมันเกี่ยวพันกับความมั่นคงของชาติดังนั้นหน้าที่ต้องมากกว่าความเป็นส่วนตัว 2. การไปเปิดเผยความขัดแย้งภายในของเราให้คู่ขัดแย้งฟังเนี่ยมันทำให้อำนาจต่อรองของประเทศเราอ่อนแอลง สามศาลมองว่าถ้อยคำของนายกเนี่ยมันเน้นแต่เรื่องปัญหาการเมืองของตัวเองเหมือนกับว่าเอาความอยู่รอดทางการเมืองส่วนตัวมาไว้เหนือศักดิ์ศรีของชาติและสุดท้ายข้อเสนอที่ว่าจะจัดการให้เนี่ยมันก็ถูกมองว่าเป็นการพร้อมที่จะสละผลประโยชน์ชาติเพื่อแลกกับสเสถียรภาพของรัฐบาลตัวเองทั้งหมดนี้ศาลจึงมองว่าเป็นการละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับคือศาลสรุปเลยว่าไม่ว่าเจตนาที่แท้จริงจะเป็นยังไงก็ตามแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันได้ทําลายศักดิ์ศรีของ าและทำลายความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว สุดท้ายแล้วคำวินิจฉัยครั้งนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้พวกเราได้คบคิดกันต่อนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเส้นแบ่งที่มันแสนจะเปราะบางระหว่างการทูตแบบส่วนตัวกับผลประโยชน์สูงสุดของชาติมันควรจะขีดไว้ตรงไหนกันแน่และนี่ก็คือบทสรุปและบทวิเคราะห์จากเราในวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะขอส่งต่อให้คุณสุทธิชัยดาเนินรายการต่อไปครับขอบคุณมากครับอาจารย์เอและนี่แหละคือหนึ่งในบทเรียน การเมืองของเราที่ตราตรึงอยู่ในประวัติศาสตร์อีกยาวนานครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ